แน็ก ชาลีเคลียร์ใจปมเลิกเก๋ไก๋ยอมรับทัวร์ลงชาวเน็ตคอมเมนต์ด่าสนั่นมีดราม่าไม่พักเลยสำหรับพระเอกหนุ่มอย่างแน็ก ชาลีและอดีตแฟนสาวอย่างนักแสดงยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์หลังจากที่หนุ่มแน็กได้ออกมาเผยถึงสถานะว่าเจ้าตัวโสดและเจ้าตัวยังออกมาร่ายยาวถึงความรักครั้งนี้จนเกิดดราม่าหนักอีกครั้งล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่าครั้งนี้เจ้าตัวพร้อมเปิดรับทุกคำด่าได้เผยว่าผมดูเป็นคนชั่วดีผมชอบมากอยู่วงการบันเทิงมา ยี่สิบ ปีทุกคนด่าผมหมดเลยผมไม่ชอบไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ต้องห่วงผมฟ้องใครคุณด่าใครผมไม่เคยฟ้องพร้อมเผยสถานะความสัมพันธ์กับสาวเก๋ไก๋คบกันมาเกือบสามปีแล้วไม่ใช่เพิ่งมาเปิดตัวคบกันไม่นานยอมรับว่ารักครั้งนี้จริงใจถึงขั้นอยากจะสร้างอนาคตและยังได้เผยถึงเรื่องที่เขามาด่าเรารู้เรื่องอะไรรู้ไหมหนุ่มแน็กได้เผยว่าคือส่วนใหญ่ด่าผมว่าเลวนะครับแต่ผมไม่เป็นไรผมเปิดใจเพราะผมเป็นคนที่พูดอะไรไม่ดีพูดอะไรกระทบเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำแต่สำหรับผมถ้าให้ย้อนได้คือเราอยากจะพูดแบบนั้นออกไปใช่ไหมจริงๆผมก็ขอโทษแล้วกันถ้าพูดอะไรที่ไม่พอใจกับใครหลายคนแต่สำหรับผมคือผมทำอะไรในแบบของตัวของผมไม่ต้องทำนู่นนี่ได้ใช้ชีวิตแบบเต็มที่มันก็น่าจะมีความสุขขึ้นหลายๆอย่างที่เป็นอะไรที่ดี